ตัวนี้ตกเก่งมากครับหลิวหลิวตัน หลิวตันเลย เสียงดีด้วย ดูเสียงมันอะ ตอนนี้คำพันเล่นเชิงอะแกล้งแพ้อะแกล้งแพ้ หันหน้าออก นี่แต้มที่สามนะเพราะว่าแต้มที่สองตีผิด โอ้ย วางคอนไม่สวยเท่าไหร่ ตอนนี้คำพันลงปีกแล้ว นกป่าจะ ประชิดประชิดตีนะ เพราะคอนวางไม่สวยวางวางเป็นบวกไง นกนกป่าลนมากเลย อยากตีนกต่อมาก รีบปิดดิ ยังไม่ถึงหมายเลยนี่ ประชิดแต่เหยียบไม่ได้ครับไม่มีมุมกระโดด มันต้องบินอ้อม นกป่าลนมากเลย หลิวตันนะหลิวตัน ดูกิริยานกป่าฮะ ลนมาก มองมุมกระโดดแต่คือมัน เหยียบแล้วเอาเอาเหยียบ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 กงเหยียบจอมมะเหยียบจอม ขึ้นเหยียบจอมไม่ได้เหยียบคอนกระโดดลงมาเหยียบคอนลูกกระโดดลงมาเหยียบคอน โอ้ยอย่าลั่นเด้อตัวนี้ โอ้ยตกใจมาเลยแล้วก็เหยียบคอนไม่ลั่น เหยียบจอมนะเหยียบคอนได้ลูกไป อย่าตีผิดนะลูกอย่าตีผิด โอ้ดูเสียงมันดิ เสียงมันมีพลังมากเลยอ่ะ นี่ขนาดเสือสองหน้านะนี่ มันยังไม่เหยียบให้ดูอ่ะ เอาเอาเอาแกงแพ้เอาเดินมาใหม่เดินมาใหม่ ปึ๊บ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  คอมีไม่เหยียบลูก โดดเหยียบคอเลยอือ โอ้โห นานเหยียบแท้ เอา นกต่อเล่นเชิงแกล้งแพ้อีกแล้วเอานกป่ามาใหม่อีก แพ้แค่นั้น เข้าไปที่นาย เล่นเชิงเอาให้ติดให้ลูก พอจะไปเลี้ยงตัวเนี้ย นานจะได้หลิวตันสักตัวหนึ่งไม่ต้องยังไม่ถึงหมายเลย ได้หลิวตันแล้ว ใส่ขนแล้วนกต่อ จะเก็บไว้เดี๋ยวพวกมาต่อก่อนอีก